เอาเจ็ดสิบสองมาตั้งก่อน
เอาว่า
แล้วคูณอะไร
เอาคูณ เอาสามมาตั้งด้วย
โอเค
สามคูณสอง
ได้เท่าไหร่โอเค
กิฟมี
สามคูณสองดูดู
ห้องแล้วไม่ได้เหรอ
นี่ได้หก
โอเค
เติมหก
อ่า
แต่แม่สามไปคูณเจ็ด
โอเค
สามคูณเจ็ดอยู่ไหน
หาสิ
นี่ได้สิบเอ็ด
โอเค
นะฮะฮะ
ฮะ เดี๋ยวสามคูณสามคูณเจ็ดดูไหมได้เท่าไหร่สามคูณเจ็ดได้เท่าไหร่
เดี๋ยว
เอายี่สิบเอ็ด
โอเค
มาใส่
โอเคโอ้
คู่
ได้เท่าไหร่ได้เท่าไหร่
หนึ่งร้อยสิบหกไอ้แค่สองร้อยสิบหกบ๊ายบาย
กี่ ถูกไหมคะคุณครู
ถูกค่ะ
เอ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ให้ไปเรียนกุ้มองเนาะ
อ อ่าอีกข้อหนึ่งอีกข้อ
พรุ่งนี้เรียนกุ้มองเอาการบ้านมาเยอะๆเนาะ
เร็วเร็วเร็วอีกข้อหนึ่งอ่ะเตรียมเตรียมอัดเตรียมอัดเตรียมอัดอีกข้อหนึ่ง
เอาไหม อ่ะ
นี่
เร็ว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 โชว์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 
อีกข้อนึง
มา
อ่าโอเคโชว์